สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาชมรั้วตะข่ายบ้านสวนกันต่อนะคะ ว่าช่างได้ทำไปถึงไหนแล้วความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ชมคลิปที่ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะว่า ช่างทำเร็วไปแค่ไหนแล้วนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณสมร USA นะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้เลี้ยงอาหารกลางวันทีมช่างนะคะ วันนี้คุณสมรให้เลี้ยงอาหารทีมช่าง คือถ้าช่างชอบกินอะไร ก็ให้ช่างซื้อมาเลยแล้วก็มาเบิกเงินเอานะคะ ก็ตอนนี้เขาก็ได้กินไปเรียบร้อย แต่ว่าไอรอมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนที่เขากินกันน่ะ <laughs> ไอรอมออกไปหาก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ กลับมาคือเขากินกันเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณสมรนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีสำหรับอาหารมื้อนี้ให้กับช่างนะคะ ขอให้คุณสมรมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของช่างกันเลยนะคะ ว่าถึงไหนกันแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้านหน้าบ้านเลยนะคะ ว่าที่เมื่อเช้าที่เขาทำตรงนี้เขาทำเสร็จไปหรือยัง โอ้ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะคะ ก็เหลือตรงนี้เหลือติดตะข่ายตรงนี้อีกนิดนึง ตรงช่วงรอยต่อ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะว่าเขาทำไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ว้าว เร็วมากเลย นี่ตอนนี้เขาเริ่มทำเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ด้านนี้ตะข่ายจะสูง1.60 เมตรนะคะ เพราะว่ากำแพงมันจะสูงไม่เท่าอีกด้านหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าแบบเนี้ยถ้าเราไม่หาอะไรมายึดอีกอ่ะมันก็จะรับน้ำหนักได้ไม่ไหว มันอาจจะมีการโค่นพังสักวันหนึ่งแต่คราวนี้ตรงที่เป็นเสาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ เดี๋ยวช่างก็จะเอาเหล็กแบบนี้นะคะมายึดกับเสา แล้วก็ไปยึดกับเหล็กที่เขาทำเป็นเสาตั้งไว้นะคะเพื่อให้มัน มั่นคงแน่นหนานะคะ จะมาติดตรงนี้ แต่ละเสาแต่ละเสานะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ FC ทุกครั้งแอดลอมจะสั่งเป็นเส้นหมี่ขาวลูกชิ้นหมู แต่ครั้งนี้ขอเปลี่ยนบ้างนะคะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่ ลูกชิ้นหมูแล้วก็หมูนะคะ เครื่องปรุงแอดลอมก็จะไม่ได้ใส่อะไรมากหรอก จะใส่แค่พริกป่นเท่านั้นนะคะ